ต่อไปเนี่ย ถ้ามึงไม่มีตังค์นะไม่ต้องมาเหยียบร้านกูอีก ไอ้กระจอกเลย ม่อน มึงยังจำได้ไหมวะที่กูเคยเล่ามึงฟังอะ ว่ากูอยากจะเข้าไปอยู่ในเมือง
มึงแน่ใจแล้วเหรอวะ เขาบอกว่าในเมืองมันน่ากลัวนะเว้ย
กูแน่ใจแล้วว่ะ คืนกูอยู่ที่นี่อ่ะอนาคตกูอ่ะ คงไม่ไปไกลแน่เลยว่ะ กูจะเข้าไปในเมืองเพื่อหาประสบการณ์ กูว่าอนาคตกูนะมันจะดีกว่านี้
ถ้ามึงแน่ใจแล้วอ่ะก็ลองทำดูแล้วกัน ส่วนกูอ่ะ คงอยู่บ้านนอกอย่างนี้ต่อไป แต่ถ้ามึงได้ดีแล้วอ่ะ อย่าลืมกูนะเว้ย
กูไม่ลืมอยู่แล้ว มึงเพื่อนกูอ่ะ ถ้ากูได้ดีนะ กูจะชวนมึงเป็นคนแรกเลย
เออก่อนมึงจะไปอ่ะ ท้ายหมู่บ้านเนี่ย มีร้านเหล้าตองอยู่เจ้าหนึ่ง ไปซดกันหน่อยไหมล่ะ
กูว่าก็ดีเหมือนกันนะ
ฮัลโหลม่อนว่าไง
เออพี่เหรอ
เออมีอะไรพูดมาเลยเพื่อน
ว่างคุยเปล่า
คุยได้คุยได้
พอดีกูอยากไปหางานทำอ่ะ มึงพอจะแนะนำกูได้ไหมวะ
อ๋อ ขอแค่มีอยากทำงานอ่ะนะงานเยอะแยะเลยมาเลยมาเลย
งั้นอาทิตย์หน้าเจอกันเว้ย
โอเคเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาพบผู้จัดการพีครับ
ไม่ทราบว่าได้นัดไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อผมคุยไว้เรียบร้อยแล้วครับ
งั้นก็เชิญข้างบนเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะม่อน เข้ามาดิ เชิญนั่งก่อน
ไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยวนี้มึงเป็นถึงผู้จัดการใหญ่ กูว่ากูอยากทำงานบริษัทมึงอะ มึงช่วยฝากกูหน่อยได้ป่าววะ
เสียใจด้วยว่ะเพื่อน ตอนนี้อ่ะ บริษัทของกูอ่ะคนงานเต็ม แต่ไม่เป็นไรนะเว้ยกูพอจะฝากงานมึงได้ เพราะกูรู้จักเพื่อนกูอ่ะที่เป็นผู้รับเหมาเยอะแยะเลย งานก่อสร้างอ่ะ มึงทำได้ไหมวะ
กูทำได้หมดแหละขอแค่กูได้มีงานทำอยู่ในเมือง
เดี๋ยวกูฝากมึงแล้วกัน
ขอบใจไว้เพื่อน
ไม่เป็นไร
เออเพื่อนกูมีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะจะรบกวนมึง
มีเรื่องอะไรอีกวะ
พอดีกูเพิ่งเข้าเมืองวันแรกอ่ะ ตอนนี้กูยังไม่มีที่พักเลย กูว่ากูอยากจะขอรบกวนมาพักกับมึงสักช่วงหนึ่ง
ไม่ได้ว่ะเพื่อน ลูกเมียกูอีกไหนจะญาติทางเมียกูอีกเยอะแยะเลย ไม่ได้จริงๆว่ะ
กูเข้าใจเพื่อน งั้นกูขอตัวก่อนนะเดี๋ยวกูจะรีบไปหาที่พักก่อน ก่อนที่มันจะมืด
โอเค
ยังไงก็ฝากด้วยนะ
น้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยนะคิดจะมาทำงานกับกูอ่ะ คนมันนอกอย่างมึงอ่ะได้ทำงานแค่ก่อสร้างอ่ะก็บุญแค่ไหนแล้ว ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
น่าจะร้านนี่แหละ
เออฮัลโหลว่าไงเพื่อน
เออเพื่อนกูมาถึงหน้าร้านมึงแล้วนะ
โอเคอยู่ด้านในนะเข้ามาเลย
โอเคได้
เอาเพื่อนทางนี้ มา ไม่เจอนานเลยไป
ดูดีเชียวนะ
เข้าไปนั่งก่อน
ร้านมันก็ใหญ่โตดีเหมือนกันนี่หว่า ตั้งแต่วันนั้นอ่ะพวกกูไม่ได้เจอกันอีกเลย มึงสบายดีเปล่าวะ
กูสบายดี ว่าแต่มึงอ่ะวันนี้มาทำอะไรวะ
กูว่ากูจะมาอุดหนุนมึงสักหน่อยเห็นมึงเปิดร้านละกูไม่ได้มาไม่มีเวลามาเลยอ่ะ
ได้เลยเพื่อน น้องพี่ขอเมนูหน่อย เนี่ยเมนูแนะนำนะเว้ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพี่จัดการเองไปก่อนเลย
กูกินไม่ได้ว่ะเพื่อน
อะไรวะ นี่ก็มีแต่ของโปรดที่มึงชอบทั้งนั้นเลยนะเว้ยตอนเด็กอ่ะพวกกูยังแบ่งกันกินอยู่เลย
อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะเพื่อน มึงก็รู้นี่ ว่ากูเป็นแค่คนงานก่อสร้าง แล้วอาหารที่มึงแนะนำกูแต่ละอย่าง มีแต่แพงๆทั้งนั้น กูไม่มีตังค์หรอกเว้ย มึงมีอาหารตามสั่งไหม
เอางี้นะ มึงตามกูมานี่
มึงพากูมานี่ทำไมวะ
ม่อน กูจะบอกอะไรมึงให้นะ ถ้ามึงอยากกินอาหารที่มันถูกๆอ่ะของฟรีนะ นู่น ในวัดเลย ไปดิ
นี่มึงหมายความว่าไงวะเพื่อน
ต่อไปเนี่ย ถ้ามึงไม่มีตังค์นะไม่ต้องมาเหยียบร้านกูอีก ไอ้กระจอกเอ้ย
นี่เพื่อนกูแนะนำให้กูมากินข้าววัดเหรอเนี่ย เพื่อนที่กูคิดว่าจะพึ่งได้แท้ๆพอฐานะเราต่างกัน คำว่าเพื่อนแท้ก็คงไม่เหลือแล้วสินะ